ไทยสมายล์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการบินไทยถือหุ้น 100% เต็ม
ค่ะ
ขาดทุนตั้งมา 10 ปีคุณผู้ชมขาดทุน 20,000 ล้านในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาไทยสมายล์ไม่ได้เคยทำกำไรให้กับการบินไทยเลย
โอ้โฮ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทั้งตัวการบินไทยเองและไทยสมายล์เองเนี่ยมีปัญหามากในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็นับถอยหลังแล้วนะคะสำหรับสายการบินไทยสมายล์ซึ่งจะต้องถูกควบรวมเข้าเป็นสายการบินเดียวกันกับการบินไทยซึ่งบริษัทแม่นั้นถือหุ้นอยู่ 100% เต็ม ตอนนี้การบินไทยซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติอาจจะบอกว่าเคยก็ได้นะคะเนื่องจากกระทรวงการคลังมีการถือหุ้นอยู่ในสายการบินแห่งนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการฟื้นฟู
ค่ะ กิจการ
หลังจากที่มีการยื่นฟ้องศาลล้มละลายต่างๆแล้วก็แผนของการดำเนินกิจการของการบินไทยเนี่ยถือว่าดำเนินมาได้อย่างค่อนข้างดีแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยที่เรียกว่าเป็นสาขาเป็นขาหนึ่งของการบินไทย
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือสายการบินไทยสมายล์หรือว่าไทยสมายล์แอร์เวย์สนั่นเอง
อืม ค่ะก็จะบินภายในประเทศเสียเป็นส่วนมากนะคะในราคาประหยัด
สายการบินไทยสมายล์นะคะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นสายการบินที่เรียกได้ว่ามี section หรือว่าเป็นการเฉพาะเจาะจงของลูกค้าของตัวเองที่เขาเรียกว่าเป็น low cost แบบพรีเมียม
ค่ะ
ก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าตกลงตลาดของไทยสมายล์เนี่ยอยู่ตรงไหนแต่ถามคำถามก็คือว่าไทยสมายล์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการบินไทยถือหุ้น 100% เต็มนะ
ค่ะ
ขาดทุนตั้งมา 10 ปีคุณผู้ชมขาดทุน 20,000 ล้านและหนึ่งในแผนฟื้นฟูของการบินไทยที่เรากำลังจะกล่าวถึงเนี่ยนั่นก็คือว่าเป็นการที่จะต้องยุบในส่วนของที่ขาดทุนสะสมและ
ไทย
10 ปีไม่เคยมีกำไรเลย
ค่ะ
มีแต่รายจ่ายจ่ายออกไปจ่ายออกไป
อืม
ยุบซะยุบรวมกันซึ่งก็จะทำให้การบินไทยเนี่ยคล่องตัวขึ้นแล้วก็สามารถที่จะขยับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อืม ทีนี้มาดูไทม์ไลน์กันสักหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาซึ่งย้อนกันไปไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ 17 ตุลาคม 2556 ค่ะไทยสมายล์เนี่ยได้มีการก่อตั้งขึ้นมาด้วยทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 1,800 ล้านบาทซึ่งการบินไทยถือหุ้น 100% ค่ะ
ในช่วงเดียวกันเนี่ยในช่วงมีการจัดตั้งไทยสมายล์เนี่ยช่วงนั้นการบินไทยก็เข้าไปถือหุ้นของนกแอร์
อืม
แล้วก็ปลุกปั้นนกแอร์จนนกแอร์สามารถที่จะเข้าตลาดหุ้นได้ก็เกือบและเกือบจะไปรวมกันกับอะไรสายการบินไทเกอร์นี่แหละแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแต่ว่าในช่วงเดียวกันการบินไทยก็ตัดสินใจในการตั้งไทยสมายล์ขึ้นมาด้วยทุนจดทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
1,800 ล้านบาทและการบินไทยถือหุ้น
800 ล้านบาท
100% เต็มแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการที่จะจัดตั้งสายการบินซึ่งเป็นสายการบินมาทับเส้นทางของตัวเองเนี่ยโดยปกติส่วนใหญ่เขาไม่ทำกัน
ค่ะ อืม อ้อแล้วอะไรเป็นเหตุผลให้การบินไทยทำแบบนั้น
ต้องไปถามบอร์ดณขณะนั้นด้วยว่าเป็นเพราะอะไรนะคะถัดมาในวันที่
<chuckles> ค่ะ
10 เมษายนปี 2557 ค่ะ ก็เริ่มทำการบินจากสนามบินสุวรรณภูมิทั้งหมดมี
ค่ะ
10 เส้นทางด้วยกัน
อืม
ที่ฉันจะไม่ผิดนะเข้าใจว่าน่าจะเป็นกระบี่ก่อน แล้วซึ่งการบินไทยทำสายการบินที่บินจากกรุงเทพไปกระบี่อยู่แล้วแต่ตัดสินใจให้ไทยสมายล์เป็นคนทำก็คือเฉือนเนื้อตัวเองออกไป
อืม ไป อยู่แล้ว อืม
และมีรหัสสายการบินของไทยสมายล์ก็คือ
ค่ะ
EW
ค่ะ ถัดมาค่ะ 25 ตุลาคมในปีเดียวกันค่ะ 2557 เพิ่มเส้นทางการบินไปอีกค่ะ ทีนี้ออกไปต่างประเทศบ้างในภูมิภาคอาเซียนก็ได้แก่จีน ไต้หวัน แล้วก็อินเดีย ในท้ายที่สุดปัจจุบันนี้ค่ะ เครื่องบินประจำการในฝูงบินมีทั้งสิ้น 20 ลำนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลนะปี 2564 มีพนักงานอีก 815 คนค่ะ ซึ่งก็เป็นข้อมูลนะเดือนกุมภาพันธ์ปี 66 นั่นเองและในเมื่อมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ทั้งหมด 20 ลำนี้เนี่ยเดิมทำการบินรวม 23 เส้นทางค่ะ แบ่งเป็นในประเทศ 10 เส้นทางตามเดิม แล้วก็ระหว่างประเทศเนี่ย 13 เส้นทางเลย
เราไม่ต้องพูดถึงว่ากำไรเท่าไหร่ 10 ปีทำขาดทุนมาทุกปีนะคะ แต่ว่าถ้าหากย้อนกลับไปในขณะนั้นนะคะ คุณ ปิยะสวัสดิ์อมรนันท์ผู้อำนวยการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่หรือว่าดีๆของการบินไทย
ค่ะ อืม
ก็บอกว่าตัดสินใจที่ต้องทำไทยสมายล์เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการทำ business model ในสายการบินลูก
อืม
มีตัวแม่แล้วก็มีบริษัทลูกนะคะเป็นสายการบินลูกมีความทันสมัยมีความเป็นมิตรเข้าถึงง่าย
ค่ะ อืม
เป็นทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้านะคะนั่นก็ออกมาเป็นชื่อของไทยสมายล์แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไทยสมายล์นี่ไม่ใช่
ค่ะ
low cost airline อย่างช่วงนั้นเขาฮิตกันนะ
ใช่ก็
ช่วงนั้นเขาฮิตกัน low cost airline ใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยคือเป็น sub-brand ที่การบินไทยถือหุ้น
ใช่ค่ะ เติบโต
100% แล้วก็มี keyword อยู่ 3 อย่างด้วยกัน trendy friendly แล้วก็ worthy นะคะหรือว่าทันสมัยเป็นมิตรแล้วก็คุ้มค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าก็ใช้แบบสีส้มเข้ามาละกันมันจะได้ดูแบบสดใสสดชื่นแต่
อืม ค่ะ อืม
สุขภาพทางการเงินเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่สดใสเลย
มีปัญหามากนะคะ
ทรุดโทรมมากนะคะ เพราะว่าในปี 2557 เองค่ะ ไทยสมายล์ขาดทุนถึง 577 ล้านบาทค่ะ บริษัทผู้ให้เช่าแล้วก็บริษัทผู้เช่าเนี่ยมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญานะคะ โดยแจ้งล่วงหน้ากันได้เลย 6 เดือน ตามสัญญาเช่าเครื่องบินแบบ A320 จำนวน 12 ลำด้วยกันนะคะ A320-200
คือ อันนี้เริ่มจากที่ดำเนินการในปีแรกถูกไหม5 6 5 7 ใช่ไหมคะเริ่มทำการบินในปีแรกแน่นอนว่าการดำเนินการในช่วงแรกเนี่ยไทยสมายล์เขาก็ไม่ได้ซื้อเครื่องบินไง
57 ขาดทุนแล้ว เช่าการบินไทย
ก็คือใช้วิธีการเช่าเอาการเช่าเนี่ยมันก็เป็นการเช่าในสัญญาระยะยาวซึ่งในสัญญาต้องบอกได้อยู่แล้วว่าผู้ที่เช่าเนี่ยสามารถที่จะยกเลิกได้หรือไม่ยกเลิกได้ก็ตามเนี่ยแต่หลังจากดำเนินการมาคุณผู้ชมคะเมื่อในปี
อืม อืม
58 เนี่ยคืออย่าลืมนะคะว่าเรามีเผชิญปัญหาอยู่
ค่ะ
2 เรื่องหลักๆด้วยกันเนี่ยคือตอนที่ ICAO ให้ธงแดงกับประเทศไทยไม่มีมาตรฐานต่างๆอันนั้นเราก็เผชิญกับปัญหาเพราะว่าไม่สามารถที่จะบินเข้าบางพื้นที่ได้
ใช่ ค่ะ
ในต่างประเทศกับเรื่องที่2ก็คือช่วงโควิด
อืม
ทีนี้พอเจอช่วง ICAO ที่ให้ธงแดงกับประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยติดขัดเรื่องของการคาดการรายได้ที่จะได้มาจากการทำการบินเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นก็มีมติของ
อืม ค่ะ
Super Board เช่นเดียวกันบอกว่าเดี๋ยวก่อนไทยสมายชะลอการจัดหาเครื่องบินไปก่อนได้ไหม
เออ
มันมีปัญหาปรากฏว่าไทยสมายในปีนั้นเนี่ยขาดทุน 1,843 ล้านนะคะคุณผู้ชมคะแต่
โอ้โห
มันมีการเพิ่มจำนวนเครื่องบินไปอีก8ลำ
อ้าวไหนมติซุปเปอร์บอร์ดบอกว่าชะลอการจัดหาเครื่องบิน
คือรายละเอียดมันยาวมากเพราะว่ามันมีการส่งผ่านไปผ่านมาแต่คุณผู้ชมเห็นกรอบคร่าวๆเนี่ยอาจจะพอรู้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไทยสมายหรือว่าการตัดสินใจของบริษัทแม่หรือว่าการบินไทย
ค่ะ
ในช่วงนั้นเนี่ยแทนที่จะลดจำนวนเนื่องจากเราเผชิญกับ
อืม
ICAO
ICAO
ก็รู้อยู่แล้วว่าบางพื้นที่จะบินไม่ได้การบินก็จะน้อยลงแต่มีการกลับเพิ่มเครื่องบินอีก8ลำโดยให้เหตุผลว่าในปี
ขาดทุนอีก ค่ะ
2559 คาดการณ์ว่าจะมีผลกลับมาเป็นกำไร
อ๋อก็เลยซื้อล่วงหน้า
1,910 ล้านบาทแต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะตัวเลขณปี
อืม
2559 ไทยสมายกลับเผชิญกับภาวะขาดทุนมากถึง 2,060 ล้านบาท
โอ้โห
ค่ะ
ผลการดำเนินงานอย่างที่คุณวิลาสินีบอกไปว่าขาดทุนอย่างต่อเนื่องสะสมมาเรื่อยๆค่ะก็เปิดการจดจัดตั้งเนี่ยนะคะปี 56 อย่างที่บอกตอนนั้นก็แน่นอนว่าไม่มีรายได้แต่ว่ามีรายจ่ายนะก็มีคอสอยู่บ้างนะคะประมาณ3ล้านกว่าพอมาปี 57 ค่ะที่ได้เริ่มมีการเปิดให้บริการรายได้เนี่ย 3,000 กว่าล้านแต่ก็ยังขาดทุนนะคะขาดทุนไป577 ล้าน58 รายได้ 4,700 กว่าล้านบาทขาดทุนหนักกว่าเดิมค่ะขาดทุนไป 1,852 ล้านและขาดทุนแบบนี้เรื่อยมาแม้ว่าจะมีรายได้เพิ่มก็ตามนะคะ59รายได้ 7,500 กว่าล้านก็ขาดทุนไป 2,000 กว่าล้าน60รายได้หมื่นกว่าล้านบาทก็ขาดทุนอยู่ประมาณ 1,600 กว่าล้าน61รายได้เพิ่มค่ะเป็น 11,000 กับอีก63 ล้านบาทแต่ก็ขาดทุนเพิ่มเช่นเดียวกันเป็น 2,600 กว่าล้านบาท62 63 64 นี่ก็ไม่ต่างสถานการณ์นะคะแม้จะมีรายได้ 14,500 กว่าล้านก็ขาดทุนอยู่ดีนิดหน่อยนะคะ112 ล้าน
อันนี้เราเผชิญกับภาวะโควิดในช่วงปลายปี
โควิด
2562 จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากสมมุติเรามองแบบอย่างเป็นธรรมมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ปี 62 เนี่ยคือมันเริ่มขาดทุนน้อยลงแต่ถ้าหากไปเปรียบเทียบกับขาดทุนสะสมเนี่ยมันยังนับไม่ได้หรอก
ใช่
แต่ก็ต้องให้โอกาสเขาแต่พอมาช่วงเผชิญกับโควิดเผชิญกับภาวะขาดทุนแล้วก็ต้องมีการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนต่างๆ
ใช่ ค่ะ
ถ้าไม่มีการปรับแผนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปไม่ได้ขนาดสายการบินที่เรียกได้ว่าเจ๋งๆอย่าง low cost airline อย่าง Air Asia
ก็ยังมีปัญหา
ก็ยังเกือบจะแย่นะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นภาพใหญ่ภาพรวมค่ะคุณผู้ชมคะในช่วง
อืมค่ะ
10 ปีที่ผ่านมาไทยสมายไม่ได้เคยทำกำไรให้กับการบินไทยเลย
โอ้โห
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทั้งตัวการบินไทยเองและไทยสมายเองเนี่ย มีปัญหามากในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ที่เราพูดกันแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่ามันมีข้อครหาหรือว่ามีการพูดถึงเรื่องของการเข้าไปตักตวงผลประโยชน์ต่างๆ หรือว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน หรือว่าเป็นการบริหารงานที่อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพ 100% เต็ม ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของธุรกิจ หลักๆ อันนี้เป็นข้อครหาที่เคยเกิดขึ้น
สาเหตุหลักค่ะที่การบินไทยเองจะต้องมาควบรวมไทยสมายอย่างที่บอกไปว่ามันก็ย่ำแย่ทั้งคู่และอยู่ในแผนฟื้นฟูกิจการเหล่านั้นเนี่ยนะคะก็คือ1ค่ะเป็นการใช้ทรัพย์สินอย่างมีมูลค่ามากขึ้นก็อย่างที่บอกว่าเอาเครื่องบินการบินไทยไปให้ไทยสมายเนี่ยเช่าแล้วประกอบการก็ขาดทุนมาเรื่อยๆก็ตามสัญญาด้วยมีสิทธิ์ที่จะเอาเครื่องกลับมา
ค่ะ ก็เป็นเหมือนธุรกิจทั่วๆไปถ้าหากตรงไหนมันส่วนเกินก็ต้องตัดทิ้ง ถ้าคำนึงถึงเรื่องของธุรกิจเป็นหลักนะ แน่นอนว่าใช้ทรัพย์สินอย่างมีมูลค่ามากขึ้นก็คือเอามารวมกันเอามา generate แล้วก็วางแผนในการบริหารจัดการใหม่นะคะ
ค่ะ
ข้อที่2ก็คือมีอำนาจในการต่อรองกับ vendor นะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็น ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขาย
เหมือนเป็นตัวกลาง ค่ะ
นะคะมากยิ่งขึ้นหรือว่าในการซื้อบริการต่างๆที่จะมีเพิ่มขึ้นอย่างเช่นนะคะเรื่องของการซ่อมบำรุงเรื่องของอะไรต่างๆนานาแบบนี้
ค่ะ
ขนาดธุรกิจของไทยสมายเนี่ยคิดเป็น 10% ของการบินไทย นะคะการปรับโครงสร้างก็จะทำให้มีการใช้ supply ต่างๆนี้ร่วมกันได้อันนี้ก็เป็นการประหยัดต้นทุน
ค่ะ
อันที่3ค่ะ
แก้ปัญหาการขาดทุนของไทยสมายเลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาการบินไทยกับไทยสมายเนี่ยถือใบรับรองผู้ดำเนินการเดินอากาศ Air Operator ก็จะมาแก้ปัญหาในส่วนนี้ ส่วนในการที่ได้ Certificate นะคะหรือว่า AOC เนี่ยแยกกันไปคนละบริษัทค่ะบินไปบางประเทศก็ทำไม่ได้นะในส่วนของสิทธิ์การบินค่ะแล้วก็ในส่วนของ Time Slot ค่ะที่ไม่สามารถโอนข้ามกันได้
อันนี้ก็หมายความว่าถ้ารวมกันมันก็ทำได้ถูกไหม
ทำได้ใช่
ก็ทำได้นะคะก็ทั้งหมดนี้อย่างเช่นการบินไปบางประเทศที่ทำไม่ได้หรือว่าสิทธิการบินเนี่ยก็จะส่งผลให้ไทยสมายมีการใช้งานเครื่องเนี่ยไม่เกิน9ชั่วโมงต่อวัน
ค่ะ
ต้นทุนต่อหน่วยมันก็เลยสูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ารวมกันได้เนี่ยมันก็จะทำให้ต้นทุนต่อหน่วยนั้นลดลงนะคะ
สูงขึ้น ค่ะ ค่ะ
time slot ที่ไม่สามารถโอนข้ามกันได้เนี่ยก็จะทำให้การบินไทยมีฝูงบินเพิ่มขึ้นนะคะใช้เครื่องบินต่อวันเพิ่มขึ้นเป็น11ชั่วโมงกว่าแล้วก็ผลประกอบการที่เรียกว่าเป็นการใช้เครื่องบินในลักษณะของ
ค่ะ
Airbus ที่เขาบอกว่าเป็น ลักษณะของต่อเที่ยวหรือการจำนวนใช้ต่อลำเนี่ยมันก็จะดีขึ้นต้นทุนก็จะถูกลงนะคะมีการโอนเครื่องบิน
ค่ะ
Airbus A320-200 จำนวน4ลำจาก20ลำเนี่ยเข้าฝูงบินของการบินไทยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเสริมฝูงบินไปสู่อินเดียนี่ตอนนี้กำลังโตมากเลยนะคะ
ใช
แล้วก็รวมถึงอินโดนีเซียด้วย
่ ค่ะเริ่มบินกันเมื่อไหร่ก็2กรกฎาคม66นี่แหละค่ะก็จะเริ่มบินแล้วค่ะส่วนแผนการดำเนินงานโอนย้ายภายในธันวาคม 2566 นี้มีอะไรบ้าง คือเบื้องต้นมาแล้ว 4 ลำ ลบโลโก้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ที่เหลือค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะโอนมาให้ครบ 20 ลำ นี่คือแผนในอนาคตนะคะ
ส่วนพนักงานไทยสมายนะคะจากเดิมยูนิฟอร์มที่ใส่สีส้มต้องเปลี่ยนมาใช้สีม่วงแต่ดิฉันคิดว่าไม่น่าจะทั้งหมดที่จะถูกโอนมานะเดี๋ยวต้องดูในเรื่องของการประกาศต่างๆว่าจะต้องมีการลดจำนวนพนักงานมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
หากการดำเนินงานเสร็จสิ้นก็จะส่งผลให้การบินไทยค่ะปี 70 นะคะการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติจะมีเครื่องบินทั้งหมด113 ลำจากปัจจุบันมีอยู่ 65 ลำดูสิคะมันบวมแค่ไหนกับไทยสมาย
ค่ะ รับเข้ามา
เกินครึ่งเลยนะคะที่จะมาเสริมเนี่ย
ค่ะ
ส่วนเครื่องบิน Airbus A320 2 20 ลำจากไทยสมายก็มานะคะแล้วก็รวมถึง 11 ลำจากการเช่าดำเนินการก็จะมาควบรวมตรงนี้ด้วย
ยังไม่หมดค่ะ Airbus A321neo อีก 10 ลำที่จะเช่ามาดำเนินการนะคะ รวมไปถึงเครื่องบินลำตัวกว้าง 30 ลำ ตรงนี้ยังไม่ได้กำหนดรุ่นแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเช่าซื้อหรือว่าเช่าดำเนินการ
ค่ะก็นับถอยหลังแล้วนะคะสำหรับสายการบินไทยสมายซึ่งจะต้องถูกควบรวมเข้าเป็นสายการบินเดียวกันกับการบินไทยซึ่งบริษัทแม่นั้นถือหุ้นอยู่ 100% เต็มในเรื่องของรายละเอียดที่เราได้นำเสนอคุณผู้ชมไปทำให้เห็นว่าเรื่องของการดำเนินงานสายการบินในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหามากทั้งตัวการบินไทยและแน่นอนก็คือไทยสมาย
ค่ะ
ข้อครหาต่างๆเหล่านี้จะถูกลบได้ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูของการบินไทยเนี่ยให้กลับมาดำเนินการได้แล้วก็เป็นสายการบินที่คนไทยนั้นภาคภูมิใจในอนาคตอีกไม่ไกลที่จะถึงนี้นะคะ